สวัสดีครับท่านทั้งหลายผู้ที่แสวงหาพระเจ้านะครับ ทีนี้เรามาดูพระธรรมมาระโก ก็อยากจะชวนกันเพื่อที่จะอ่านพระธรรมมาระโก โอเค ก่อนที่จะอ่านพระธรรมมาระโกก็ อยากฝากข้อสังเกต เอาไว้นะครับว่า มันจะมีอะไรบ้างนะ ก็ขอตอบรวมๆนะครับว่ามันก็เหมือนเดิมนั่นแหละการอ่านไม่ว่าจะเป็นพระธรรม มัทธิว มาระโก ลูกา ก็ล้วนแต่พูดถึงประวัติของพระเยซู ซึ่งบางครั้งนั้นเราก็คิดไม่ออกว่า พระธรรมมาระโกสั้นๆเนี่ย อ่านแล้วบางทีก็บางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบนะ ส่วนตัวของผมเนี่ยเมื่อเวลาอ่านแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยชอบ พระธรรมมาระโกนะ พูดอีกแง่หนึ่งก็คือผมไม่ค่อยเข้าใจพระธรรมมาระโกนั่นเองนะ ความไม่เข้าใจของเราเนี่ยทำให้เราไม่ชอบนะเพราะอะไรครับความไม่เข้าใจของเราทำให้เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าไม่สนุก นะ นั่นก็มันขึ้นอยู่กับความเข้าใจของเรา นะ เราคงเข้าใจอะไรสักอย่างเกี่ยวกับมาระโก นะ แต่ที่เราเข้าใจอะไรสักอย่างแล้วเรายังไม่ชอบดูเหมือนว่า เราคงอ่านแล้วเรายังขาดมิติหรือ ยังขาดความเข้าใจบางอย่าง หรืออาจจะยังไม่เห็นด้วยกับทัศนคติหรือกับ วิธีการเล่าเรื่องหรือยังไม่พอใจ มาระโกคุณเขียนไม่ดีพอหรืออะไรแบบนี้เราวิจารณ์เขา นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะยัง ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์เขาเขียนเพื่ออะไร นะเราจึงรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นมันจะมีข้อสังเกตอะไรบ้างเรามาดูที่พระธรรมมาระโกบทที่1นะ พระธรรมตั้งแต่พระธรรมมาระโกบทที่1ข้อ1เนี่ยนะ ได้กล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่ต่อไปที่เขาอยากจะเขียนตั้งแต่บทที่1จนบทที่16เนี่ย มันคืออะไร มันชัดเจนมากๆเลยนะครับ ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเริ่มต้นตรงนี้ ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเริ่มต้นตรงนี้ตามที่เขียนไว้ ในพระคัมภีร์เดิมศาสดาพยากรณ์ว่าดูเถิด เราใช้นะเอาละก็อ่านไปเรื่อยๆนะ โอเคดังนั้น ไม่ต้องพูดมากเลยมันชัดเจนตั้งแต่ต้นต่อไปนี้ผมนะมาระโกที่กำลังเขียนอยู่นี้ กำลังอยากจะพูดเรื่องข่าวดี ของ พระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้าพูดง่ายๆเป็นลูกของพระเจ้าผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้า โอเคมาเรามาดูบทสรุปเดี๋ยวผมอธิบายตอนนี้เพิ่มเติมนะครับ ผมก็เปิด Summarize Bible ขึ้นมานะขอปิด หน้าต่างนี้ออกไปนะครับ ข้อสรุปหรือว่าเมื่อสรุปแล้วอันนี้บอกว่ายังไง พระเยซูนั้น เป็นผู้ทำงาน ของพระเจ้าเนี่ยยัง เก่งกาจ สามารถ นะ ทำไมพระเยซูเนี่ยเป็นคนงานของพระเจ้าหรือเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ที่เก่งกาจที่มีอำนาจที่ทำงานสำเร็จผล ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเห็นไหมครับ แล้วถามว่า เขาทำงานเห็นไหมอันนี้ก็คือ servants of Jehovah นั่นก็คือว่าเป็นผู้รับใช้ ของพระเยโฮวา นั่นเอง โอเคมาเรามาดูลักษณะ ของ ข้อเขียน ของ ลักษณะวรรณกรรมของ ที่จริงผมน่าจะเปิด พระคัมภีร์ร่วมด้วยนะครับเพื่อให้สังเกตคำที่อยู่ในนั้น แต่ถ้าเปิดมันจะใช้เวลายาวมากนะ ซึ่ง มันจะวัตถุประสงค์ที่ผมอยากพูดมันอาจจะล่มไป ผมก็เลยไม่ได้ให้ดูเลยนะเอาไว้ดูตอนอ่านจริงๆก็แล้วกันตอนนั้นอาจจะได้สังเกตและศึกษานะตอนนี้ขอพูดอะไรแบบรวมๆเอาไว้ก่อนนะอาจจะถูกไม่ถูกเชื่อไม่เชื่อฟังไปก่อนก็แล้วกัน ข้อพระคัมภีร์ที่เขาคัดมาเป็นข้อสรุปของทั้งเล่มนี้ก็คือบทที่10ข้อที่20 45เพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติ แต่มาเพื่อจะปฏิบัติ และประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่สำหรับคนเป็นอันมาก เมื่อเวลาคนอ่านชีวิตของพระเยซูเนี่ยนะ หลายคน เรามักจะมีท่าทียกย่องพระเยซูยิ่งใหญ่ การที่เราจะอ่านและเข้าใจว่าพระเยซูมาเพื่อรับใช้นั้นนะ หรือเป็นผู้รับใช้ยังไงนั้นนะ เป็นเรื่องที่เรามักจะคิดไม่ถึง และเป็นเรื่องที่เรามักจะไม่คิดอยู่แล้ว นี่เป็นเหตุผลเมื่อพระธรรมมาระโกบรรยายว่าพระเยซูเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เราไม่เข้าใจ เราจะไม่เข้าใจ เราไม่รู้ว่าทำไมพูดถึงพระเยซูเป็นผู้รับใช้ พระเยซูมาเพื่อเป็นกษัตริย์ไม่ใช่เหรอ อย่างเช่นพระธรรมมัทธิวที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ พระเยซูมาเพื่อเป็นกษัตริย์ พระองค์มาเพื่อให้จะให้เรามาปฏิบัติ เราจะต้องเชื่อฟังพระองค์ แต่พระธรรมมาระโกกับอธิบาย วัตถุประสงค์การเขียนกับตรงกันข้าม อย่างมากๆก็ เพื่อจะเห็นไหมครับพระเยซู บุตรมนุษย์มาเพื่อไม่ใช่มารับการปฏิบัติจากคนอื่น แต่มาเพื่อ แล้วเรื่องอย่างนี้มันเขียนเพื่อให้ใครเล่า นะ เพราะว่าอย่างเช่นคนเอเชียเองเนี่ยภาพรวมเนี่ยข้าพเจ้าเห็นว่า ก็อ่านไม่เข้าใจอยู่แล้วนะ เพราะไม่เข้าใจดังนั้นคน เขียนเพื่อให้ใครนะครับ นักวิชาการเขียนช่วงนี้นะครับนักวิชาการนั้นก็มักจะบอกว่า มาระโกเนี่ยมีวัตถุประสงค์การเขียนเนี่ยเพื่อให้คนต่างชาติอ่านซึ่งกำลังหมายถึงคนโรมันโดยรวมๆนะ ดังนั้นเรามาดูและเรามาลองสังเกตดูว่าทำไม การเขียนถึงคนโรมันเนี่ยคนโรมันเขาน่าจะคิดอย่างไร และเมื่อเขาอ่านแล้วเขาน่าจะได้ประโยชน์อะไร และเขาจะเข้าใจ สิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร นะครับ แน่นอนว่าในสมัยนั้นนะที่อยู่ใน ยุคของพระเยซูที่ บ้านเมืองนั้นยังขึ้นอยู่กับโรมัน นะ ดังนั้นก็ ซีซ่าก็ปกครองเป็นใหญ่ที่สุดนะ ซีซ่าก็อยู่ที่กรุงโรมนะครับ แล้วก็ ในสมัยนั้นเราก็คงจะเห็นแล้วก็ดูหนังของฮอลลีวูด เป็นเรื่องต่างๆที่เราคงจะจำได้อยู่แล้วล่ะเรารู้ว่าทหารโรมเป็นทหารที่ เกรียงไกรเมืองโรมอาณาจักรโรมเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ประกอบด้วยเมืองต่างๆนะขยายตัวไปทั่วโลก ทั่วโลกเนี่ยนะมุ่งเข้าสู่ กรุงโรมนะซึ่งเป็นความเจริญ รุ่งเรือง ที่สุดนะในสมัยนั้น แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ สถาปัตยกรรมนะวิศวกรรมต่างๆจนได้พัฒนาอย่างรุ่งโรจน์ตั้งแต่สมัยของกรุงโรมและมีผล มาถึงความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในทุกวันนี้ สมัยนี้นะ เราล้วนแต่ได้รับประโยชน์มาจากนะ อาณาจักรโรมันทั้งนั้น นะครับนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าอาณาจักรโรมันนั้นดีเลิศเลออะไรนะแน่นอนว่าอาณาจักรโรมันก็ได้รับประโยชน์มาจาก ความเจริญในสมัยก่อนหน้านั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การปกครองอยู่ในสมัยโรมันเนี่ย เราก็ทราบดี นะ ถึงการปกครองที่เข้าใจอยู่แล้วนั่นคือซีซ่าเป็นใหญ่ หลังจากนั้นก็คือสภาของโรม เราทราบดีว่า อยู่เมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมืองฟิลิปปีเมืองเอเฟซัส เมืองต่างๆรวมทั้ง เมืองยูดาห์ซึ่งกำลังหมายถึงกรุงเยรูซาเล็มนั้น ก็ล้วนแต่กษัตริย์ซีซ่าต้องแต่งตั้ง ผู้รับใช้หรือว่าต้องแต่งตั้งกษัตริย์ ซึ่งเราก็เห็นว่าในสมัยที่พระเยซูกำลังเกิดนั้นสมัยที่พระเยซูเป็นเด็กๆนั้น ผู้ที่เป็นใหญ่ ผู้ที่กษัตริย์ซีซ่าแต่งตั้งก็คือ เฮโรดมหาราชนั่นเองนะ มาให้ปกครอง อยู่ เยรูซาเล็มหรือว่าปกครองชาว ฮิบรูทั้งหมดนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เข้าใจในเรื่องการปกครองเนี่ย คนโรมก็จะเข้าใจการปกครองแบบเช่นนี้ โอเค คนโรมเข้าใจการปกครอง รูปแบบของคำสั่ง แบบนี้ การปกครองที่สูงสุดก็มาจากซีซ่า และสิ่งที่สำคัญถึงแม้ว่าใครอาจจะไม่เห็นซีซ่า แต่เขาก็จะรู้ด้วย ตัวแทนของ ซีซ่า ดังนั้นตัวแทนของซีซ่าหรือกษัตริย์ต่างๆที่ ซีซ่าแต่งตั้ง ก็จะอยู่ประจำแต่ละหัวเมืองนะ พูดง่ายๆก็คือกษัตริย์แต่ละคนนั้นก็คือผู้รับใช้ ของซีซ่าก็ว่าได้นะ นำเอานโยบาย ปฏิบัติตามนะหรือว่า ถึงแม้ว่ากษัตริย์คนนั้น จะ อาจจะชอบ ซีซ่ามากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ก็เป็นไปตามของระบบการเมือง นะและผลประโยชน์นะ ดังนั้นก็คือมันก็เป็นไปอย่างนั้นนะครับ ดังนั้น กลับมาใกล้ตัวมากกว่าเดิมก็คือว่าสำหรับคนที่เป็น คนต่างชาติหรือโดยทั่วไปแล้วหรือแม้แต่คน อิสราเอลเองที่อยู่ในยุคของสมัยพระเยซู เราทั้งหลายนะเราทั้งหลายตอนนี้เราสวมบทบาทเป็นคนเหล่านั้นละนะก็ทราบดี ในสิ่งที่ เหล่านี้นะ ว่า เรารู้ว่ากษัตริย์ ใครเก่งใครไม่เก่งใครทำสงครามเก่ง ใครเป็นคนที่ทรยศต่อซีซ่าใครเป็นคนที่จงรักภักดีต่อซีซ่า ใครเป็นคนที่ซีซ่าโปรดปราน ซึ่งเฮโรดมหาราชคนหนึ่งที่เป็นคนที่ซีซ่าโปรดปราน ตระกูลของเฮโรดมหาราชนั้นได้สร้างผลงาน หลายสิ่งหลายอย่างให้กับ เฮโรดนะครับ เอาละนะ เช่นเดียวกัน กลับมาเรื่องของพระเยซูทีนี้นะครับ พระเยซูก็ไม่ได้แตกต่างอะไรในแง่บทบาทการทำงานพระเจ้า ซึ่งเป็นพระเจ้าของอิสราเอลนั้น ย้อนคืนไปก็คือนะ แน่นอนทีเดียวพระเจ้านั้นได้พูดถึงเรื่อง ของ พระเจ้าในทุกยุคทุกสมัยพระองค์ทรงแต่งตั้งกษัตริย์ และกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่เรารู้ก็คือกษัตริย์ดาวิด หรือกษัตริย์ซาอูลหรือกษัตริย์โซโลมอนหรือคนอื่นๆเราทราบดีอยู่แล้วว่ากษัตริย์เหล่านั้นมีที่มาจากไหนพระเจ้าแต่งตั้ง พระเจ้าโปรดปรานพระเจ้าพอพระทัย พระเจ้าจึงให้งาน แก่กษัตริย์เหล่านั้น ในแต่ละช่วงอายุว่าควรทำอะไร และควรดำเนินอย่างไรอย่างเช่นเราดูในชีวิตของกษัตริย์ดาวิด เราจะเห็นว่ากษัตริย์ดาวิดนั้นนะ รับ พระทัยหรือว่ารับพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างไรในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ซึ่งพระองค์ก็จะนำมาทำ ซึ่งพระองค์ก็จะนำมาถ่ายทอดให้คนอิสราเอล ได้รู้จัก อารมณ์ความรู้สึกความปรารถนาของพระเจ้าความต้องการของพระเจ้าอีกทีหนึ่ง มันปรากฏตรงไหนหรือมันปรากฏในการบริหาร ประเทศชาตินะมันปรากฏตรงที่ว่ากษัตริย์ดาวิดได้ทำอะไร อย่างนี้เป็นต้น เช่นเดียวกันพอมาถึงพระเยซูแน่นอนทีเดียวนะพระเยซูกำลังจะถูกพิสูจน์ด้วยเช่นเดียวกันนะว่า พระเยซูกำลังจะถูกพิสูจน์ด้วยเช่นเดียวกันว่าพระองค์นั้น เป็นพระคริสต์ใช่หรือไม่ ฮะ ซึ่งพระเยซูนั้นก็เป็นพระบุตรของพระเจ้าหรือเป็นลูกของพระเจ้า ที่พระองค์ส่งมาที่พระเจ้าส่งมานะครับ ในโลกนี้ ถามว่าเรื่องเหล่านี้ คืออะไรพระบุตรของพระเจ้าจะเป็นใครพระเยซูเนี่ยเป็นมนุษย์เท่านั้นไหมหรือว่าเป็นจนถึงลูกของพระเจ้าได้ เอาละมาระโกนี่แหละกำลังเขียน อ่านสิครับ เขากำลังจะท้าทายเขากำลังจะเล่าให้ฟัง และคนนี้พระบุตรของพระเจ้าเนี่ย จะเป็นพระคริสต์ได้หรือไม่ จะเป็นที่นี้หมายความว่านะ ตัวของเขาเนี่ยแท้จริงเป็นไปตามที่ได้บรรยายไว้ ในพระคัมภีร์เดิมหรือไม่ แต่ในแง่ของคนต่างชาติแล้วเนี่ยก็คงไม่จำเป็นต้องอ้างพระคัมภีร์เดิมอะไรมากมาย นะเพราะอะไรครับเพราะคนต่างชาติมักจะไม่รู้พระคัมภีร์เดิม นี่เป็นเหตุผลที่พระธรรมมาระโกนั้นจึงไม่อ้างพระคัมภีร์เดิม ว่าสิ่งเหล่านี้ สำเร็จตามพระคัมภีร์เดิมอย่างนั้นอย่างนี้ เราจะไม่เห็นข้อความอย่างนี้เลย นะซึ่งถ้ามีก็คงจะน้อยมากนะครับ ก็อาจจะพูดแบบโดยรวมว่าสำเร็จตามพระคัมภีร์นะ แต่คงอาจจะไม่บอกละเอียดว่าสำเร็จตามพระคัมภีร์อิสยาห์หรือเยเรมี หรือดาเนียลหรืออะไรก็คงไม่ได้พูดชัดขนาดนั้นเพราะถ้าพูดชัดขนาดนั้นคนต่างชาติก็อาจจะยังไม่รู้เรื่องอยู่เดิม แต่สิ่งที่ควรจะพูดให้คนต่างชาติได้เข้าใจนะในเข้าใจขั้นตอนก็คือชี้เห็นว่าพระเยซูเนี่ยเป็นกษัตริย์ของพระเจ้า เก่งกาจแค่ไหน เก่งกาจแค่ไหน เป็นคนที่มีฤทธิ์อำนาจอย่างไร ถ้าเทียบกับอาณาจักรของโรมันแล้วก็ จะเป็นผู้ที่ซีซ่าโปรดปรานแค่ไหน จะเป็นผู้ที่ได้รับการสนับสนุน มากน้อยแค่ไหน จะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เพียงไรเก่งแค่ไหนสู้เก่งไหมฉลาดไหมมีไหวพริบไหม หรือเขาเป็นกษัตริย์อะไรที่โง่ให้คนอื่นชักจูง ใช่หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ควรบรรยาย เมื่อคนต่างชาติหรือว่าเมื่อคนโรมันอ่าน จะได้ตื่นเต้น จะได้เห็นว่าชีวิตของพระเยซูนั้นน่าสนใจ เอาละถ้าเราเริ่มเข้าใจอย่างนี้เราจะเริ่มเข้าใจว่าพระเยซูนั้นเนี่ย มาเป็น servant เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเยโฮวาห์ พระเยโฮวาห์ก็คือพระเจ้าแห่งพระคัมภีร์เดิมนั่นเอง พระเยซูเนี่ย พระองค์มาเป็นกษัตริย์ ผู้รับใช้ ของพระเยโฮวาห์ ที่ยิ่งใหญ่ มากๆพระเยโฮวาห์ผู้ที่มีประวัติอันยาวนาน พระองค์เป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษ นะ ของใคร อับราฮัม อิสอัค ยาโคบ โยเซฟ ต่างๆตามมาเรื่อยโมเสสตามมาเรื่อยนะ ของดาวิดของอะไรต่างๆถามว่าชนชาติของอิสราเอล ยิ่งใหญ่ มั่นคงมีเกียรติ เพราะใครครับ เพราะพระเจ้าของเขา พระเยโฮวาห์ ผู้ที่ชนชาติอื่นๆครามกลัว ผู้ที่เป็น เอามันจะเป็นยังไงขอให้ไปอ่านอยู่ในพระคัมภีร์เดิมเถอะนะไม่อยากบรรยาย เรื่องนี้ที่นี่โอเค แต่พระเยซูเนี่ยมาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ย เมื่อเราอ่าน มาระโกแล้วเราจะตื่นเต้น เราจะตื่นเต้นอย่างมากอย่างเช่นเราเห็นว่าพระเยซูจะมีฤทธิ์อำนาจ ขับผีออกได้ รักษาคนป่วย อำนาจต่างๆในฝ่ายพระเจ้านี้ได้อยู่ในบุคคลนี้หมดเลย นะได้อยู่ในบุคคลนี้หมดเลย มันพิเศษมากๆไม่มีบุคคลใดในโลกที่พระเจ้า สวมทับอย่างนี้หรือพระเจ้า พอพระทัยมากมายขนาดนี้ จน พระธรรมมาระโกเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะสั้นนะ มันเน้นความกระตือรือร้น พระเยซูคริสต์เนี่ยออกที่นี่ ไปที่นี่ไปทำมันนั้นอีกแล้ว อยู่ที่นี่ทำมันนี้เสร็จไปทำอีกอย่างหนึ่ง เหมือนกับไม่มีความเหน็ดเหนื่อยเลย นั่นคือเอกลักษณ์และสิ่งที่สำคัญมากที่พระธรรมมาระโกเนี่ยอยากจะบรรยายให้เห็น เขาก็เลยเขียนให้เห็นถึงงานความกระตือรือร้นในการปฏิบัติของพระเยซูการในการดำเนินชีวิตของพระเยซู อย่างมาก และแน่นอนจุดอ่อนของมาระโกก็คือว่า เราอาจจะไม่ค่อยรู้นักว่าพระเยซูเป็นนักสอนอะไร เรามักจะเห็นพระเยซูเป็นนักปฏิบัติมากกว่า นั้นถ้าเราตั้งคำถามว่าพระเยซูสอนอะไรเราอาจจะไม่ค่อยได้ใจความมากนัก ถ้าเราจะมาตั้งคำถามว่าพระเยซูสอนอะไรเกี่ยวข้องกับอาณาจักรของพระเจ้า เราอาจจะไม่ค่อยเห็นคำสอนที่ออกจากปากของพระเยซู แน่นอนเราจะเห็นในมิติของการใช้ชีวิตของพระเยซูเป็นผู้รับใช้ของ พระเยโฮวาอย่างชัดเจน แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราคนที่อ่านนั้นเข้าใจไหม เพราะข้าพเจ้าเห็นว่าหลายคนที่อ่านนั้นก็ไม่เข้าใจอยู่แล้วนะ <laughs> ถึงแม้ว่าอาจจะเห็นพระเยซูมีความกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆ แต่ความกระตือรือร้นนั้นจะทำให้เราได้เข้าใจไหมว่าพระเยซูเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอาจจะไม่ เพราะเราอาจจะไม่เข้าใจวัตถุประสงค์เพราะเราอาจจะไม่เข้าใจ ภาพ ตรงกันข้ามเราอาจจะมีความคิดของเรา ที่อาจกำลังคัดค้านทำให้เราไม่เข้าใจสิ่งที่ผู้ชายคนนี้มาระโก กำลังบรรยายให้เราได้อ่านนี้ เอาละครับ นะนี่คงจะเพียงพอ20นาทีมาแล้วโอเคไม่อยากพูดมากกว่านี้นะ ถึงเวลาที่ท่านจะต้องอ่านถึงเวลาที่ท่านจะต้องพิสูจน์ และสังเกตถึงความตื่นเต้น ถึงความ มุ่งมั่นนะชีวิตของพระเยซูเป็นชีวิตที่มุ่งมั่น เชื่อฟัง ตามคำสั่งนะทำสิ่งต่างๆที่พระเจ้าของพระองค์เนี่ยอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเรื่องนั้นคืออะไร นี่ไงได้เวลาอ่านของท่านละ โอเค กลับไปอ่านเลยหลายๆรอบ นะพอเท่านี้ก่อนขอพระเจ้าอวยพร